สวัสดีครับผม อยู่กับเราในช่องพลายทองเพชรนะครับ ดูเล่นอะไรครับนี่
ถ้ามันมีน้องปั๊บ มันที่ละแก้กันได้
โอ้ย มาเล่นกับเปลนะครับนี่
เชื่อก่อนบ่ จะรอให้มันมีน้องขึ้นมาเบิ้ง
ดูตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้ว
ที่ไปทำมันแนวไหนมัน หมาหน่อยๆยังไม่ทันมีลูกมีเต้าจะทำมันหมาแล้ว
อ่ะ
ว่าอีกหกเดือน
น้ำน้ำนี้ดิ
ปีหน้ามา
โอ้การเกษตรครับ
อืม อืมเอาไปปิ้งเลย แวะใส่ออก
ไอ้ปิ้ง
เวทไทยแล้วก็ยากเนาะ
เดี๋ยวเราไปสอบถามคุณบัวหลงนะครับโอ้ไม่ใช่บัวหลงดิ บัวลอยนะครับคุณรู้สึกไงครับมาบ้านทองเพชรนะครับ คุณรู้สึกไงครับมานี่ก่อนคุณรู้สึกไงครับเอาฮู้ก่อนฮู้ก่อน คุณเป็นไงบ้างครับ
ปนั้นพ่อมันคุยอย่างดีแล้วจะเอาลูกไปแบกหญ้าแบกอ้อย
ได้ข่าวว่าคุณตัวใหญ่มากนะครับ จุบกล้องนะจุบกล้องแปะ
พอเวลาเห็นขับรถไปเห็นจะนั่งจอกคอ
ดูครับผม
เดี๋ยวผมที่แนะนำถ้าอยากเลี้ยงนะ เลี้ยงแบบไหน
สอบถามคุณนะครับ เฮ้ย อู้
จะไปบ้าง
คุณรู้สึกไงครับ
เลือดสีผมก็
ฮะ
ผมเลี้ยงวัวมากระโดด
เฮ้ย รู้สึกไงวะ รู้สึกไงครับคุณ คนนี้ครับ รู้สึกไงกับ บ้านน้องทองเพชรนะครับ
มันที่มันจะเกี่ยวข่อยก่อน
โอ้โห ไม่รู้เรื่องนะครับ
ไปอย่างนั้น
ในหัวทางไหนล่ะหัว สงสัยเขินกล้องครับเขินกล้อง ไปแล้วไปอีก
ลูกมันก็สามารถเลี้ยงตัวมันได้
ดูครับนี่อันนี้แก่แล้วนะครับ
ลูกมันก็ตัวละแสนเลย
เอาไว้
ไม่สดบ่
คลิปครับคลิป ครับผม คลิปลงตัวนี้ครับดูไอ้นี่นี่มันกินน้ำอะไรอีกนี่ โอ้โอ้บัว ไอ้ น้องบัว ดูครับกินน้ำครับกินน้ำ อันนี้โตแล้วครับ เออเออเออคุณการเกษตรครับการเกษตรจับแล้ว
สิบตัวเอาลูกปีละสิบตัวเนี่ย ถ้าผมเลี้ยงเลี้ยงร้อยแค่สามตัว
ไอ้เสียก็
ผมขายสามตัว
บัวหิมะ
เดี๋ยวครับบัวหิมะนะครับผม บัวหิมะบอกว่าหนาวมากนะฮะเราจะไปปิ้งบัวหิมะนะ
เฮ้ยฟิงไฟละอ่ะ
ปิ้งหมานะครับ ปิ้งหมานะครับใครกินหมา ปิ้งหมานะครับ
เอ้ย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 
บัวลอยมาตัวมา มาดูบัวหิมะจะขึ้นประตูนะครับ
มันไม่กัดบ่ มันไม่กัดบ่
เร็ว มาหาน้องเร็ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
เร็ว มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่
มันได้ควบอ้วนได้โปรตีนเท่าไหร่ มันได้พลังงานเท่าไหร่
มาเร็วมาเร็ว
อ่ะสมมติว่ากินได้พลังงาน
ให้ให้หมายอมผมไหมวะ
ย่างเลยหายบ่ บ่ได้
ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหไปแล้ว
เอ๊ะเอารอดท้องไปแล้วครับ
อ่า ทุกปฏิกันวะฮะ
แต่บัวตุ้มแต่บัวตุ้มถูกเลย
อันนี้พาไปอาบน้ำเมื่อเช้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปอีก
เออบันนี้บันนี้มันกินแต่หญ้านุ่มนะ
กระโดดลงจากรถอ่ะคิวยางแห้ง
เขา
นะ
บ่ได้เขาบ่ทันเห็นสวน
กำลังเอากับเอาข้าวให้กินค่ะ
โอ้โหกินอาหารทะเลอย่างรู้อ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ปลากระป๋อง
สุดยอดเลยครับ กินข้าวกับปลากระป๋องนะครับ
ปลากระป๋อง
คนกินกับป่นนะครับกินกับปลากระป๋อง
คนกินกระปุน แต่น้องหมากินกับปลากระป๋องค่ะ
วาซาน อันนี้จองคิวแล้วครับจองคิวแล้วนี่
เพราะว่าเขากิน
กินอะไรนี่กินอะไรนี่กินข้าว
ถ้วยคอยน่ะ
โอ้ หมาตัวนี้สุขภาพดีนะครับนี่กินขา กินขาครับ
เลยคือไปล้างกินต่อ
ฮะ
เย้หมากินขามันมาแต่กระดูกก็เหรอ
เอาแน่
ตื่นหกโมงไปห่อเข้าไปไปเนี่ย
ละ จะให้บัวตูมหรือบัวลอยกินก่อน
เจ้าไปใช้ไปเลี้ยงกล้วยไปห่อเขา
ดูครับดู
ไปห่อเขาไปนอนโก้แล้ว ห้าโมงแรงไปเขาจ่อยแบบแบบแบบลงเพราะเพราะว่าไปย่างเสียพลังงานงาน
อันนี้กินแล้วครับ
อันนี้กินแล้วเอากินข้าว
ถาดลองดีๆไม่กินครับไม่กินชอบกินแบบนี้ครับเอาอันนี้บัวอะไรนี่ บัวลอยครับบัวลอย บัวลอยกินแล้วครับ
ได้เรียกหวัดดี
มันไม่กล้ามาหรอกไปทางอื่น เราไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับกลัวเขาหวงอาหารนะครับ
ผมที่เปรียบเทียบเลย ผมที่เปรียบเทียบเตี้ยนุ้ยก็
ดู ไม่กล้าแล้วครับเป็นตากลัวเกินไปครับ เขาเรียกว่าเป็นตาญาน
กินแล้วไปเฮ็ดเวียก
ฝั่งนี้ครับใกล้หมดยังครับ
ผมนี่เตี้ยนุ้ยนี่กินจากถ้วยใหญ่ๆเนี่ย เตี้ยนุ้ยเตี้ยนุ้ยกินแล้วไปเฮ็ดเวียก ผมกินเท่านี้
อ่า
แล้วผมนอนเหมือนเดิม
เอาเอาน้ำให้กินก่อน
น้ำซุ้มเขาเลยนะ
แม่นอันนี้ไอ้ เจ้าข่าว
เอาชอบกิน ดูอันนี้หมดแล้วนี่อู้
เตี้ยนุ้ยกินแล้วกินหลายเพราะว่ามันได้พลังแต่มันก็ไปเสียพลังงานกับการไปทำงาน
อ่าอยากกินของน้องนะครับ เจ้าบัว ดูไก่ทำไมครับดูไก่ ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนนะครับ
ไม่มันต้องปรับมันต้องมัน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 ต้องปรับบ้าง มันต้องปรับ
นานบัวอยากกินของน้องครับผม นานบัวบัว
แม่เลี้ยงได้แม่อยากเลี้ยงผม
หาเรื่องน้องอย่างเดียวเลยครับ
แม่เลี้ยงได้แต่แม่เลี้ยงแบบนี้
อันนี้ก็กลัวครับกลัว
ผมบอกอยากให้แม่
ไปแล้วครับไปแล้ว ใหญ่แล้วครับดูดู
แล้วยัง
ดูโค้งครับดูโค้ง
เอาบัวตุ้มกินเสร็จแล้วนะ
มืดเหรอ บัวลอยโอ้หามาบัวตูมหน่อย
บัวลอยสุดที่
อิ่มแล้วครับ โอ้เอาขาไปกินต่อครับ ไม่ใช่กระดูกนะครับอันนี้เป็นขาครับ ต้นขานะครับ เอามากินแทนเอาเอา
คนดูเจ็ดพันเอ
บัวลอยโอ้บัวตุ้มโอ้บัวลอยเอามากินต่อเอาไป
อ โอ้แดง
กินต่อครับ
กูตุ้มเดินซึมหรอกไอ้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเขาจะกัดเอา นานนานนาน
เอาเอาชุดบาทเนี่ยเห็นบนต้น
สอบถามหน่อยครับคุณรู้สึกไงครับวันนี้
รู้สึกยังไงวันนี้
ไปครับ
ที่ทรงผมผม
ข้าวเหนียวหกศอกพระเจ้าสี่ศอก
ทรงผมของผม
เฮ้ยแม่มาดูตรงนี้ดิมาดูทรงผมตัวดิ เดี๋ยวจะให้ดูทรงผมนะครับพอดีว่าเป็น หนุ่มแอะหนุ่มอะไรวะ ไปย้อมผมที่อเมริกามานะครับ จับจับจับ พอดีผมผมไปย้อมผมที่อเมริกามานะครับ เดี๋ยวเพิ่งจะแทนแทนแทน
แทนมาดูทรงผมของน้องต้าเลยค่ะวันนี้ ดูทรงผมเดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ที่ไฟมา น้องต้ามาเลย แม่เร็วเนี่ยบ่เห็น ดูค่ะดูทรงผมของน้องต้าค่ะ ยังรอเลยค่ะทรงผมน้องต้าค่ะ
อันนี้ไข่ย้อยเป็นคนย้อมผมให้นะครับ
อ๋อทรงผม
อันนี้เป็นสีแดงครับแดงทับทิมนะครับ
ดูค่ะ
แค่นี้นะครับผมให้ดูแค่นี้ก็พอหอมปากหอมคอครับ เอ้ยตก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 
เอ๊ะ
เยอะ อ่ะไอ้หนุ่มทาคิ้วบนนี่ ใครทาคิ้วไอ้มัน
ไม่รู้
เอ้าใครทาคิ้วไอ้มัน หารู้ว่าครับทางก้นเขาติดขี้ไก่นะครับ
ฮะ
ติดขี้ไก่ครับ
นะ
นาเดียเอา
ครับ
เอาไปเห็น
นี่หายหน้าหมาเลย
อันนี้ติดขี้นะครับ
โอเคว่าแฟนคลับอีหยังรายได้ยังสิ
ได้แน่บ่ได้แน่
ว้าว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ไปอาบน้ำเลย
แล้วเราต้องทันอย่า คิดคิดปุ๊บทำเลยอย่าไปคิดโอ้ยบางท่านอย่ามาสิหันหลัง
ดูนี่
จะหันหลังหันหลัง
มันขาด
การดูข่อยจะผูก
ก็เขาจะได้ชื่อนี้เขา หน้าเขาเขียนเยี่ยงไว้อยู่แล้วแล้วเขาเห็น
ถามคนนี้ครับคุณรู้สึกไงครับมากินข้าวบ้านน้องตองผิดครับ ฟันคุณก็ไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีคลิปลงครับถ่ายถ่ายน้องหมาลงนี่แหละครับผม ช่วงค่ำนะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับลองชิมสักนิดก่อน อือหือกรอบมาก อือหือดูเจ้าบัว อย่ากัดกัน อืม อันนี้ท้องอยู่นะครับ
เดี๋ยวนี้เขาที่ดังที่สุด เขาพิสุวรรณ สายอุทัย
สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ที่ช่องพลายทองเพชรของเรานะครับ สวัสดีครับผม